เอาถ่ายแล้วนะดู
ไปเพราะว่าเรา
จังหวะ
อุ้ยเดี่ยว
คือไอ้คนตั้งขยับหน่อยดูลูกตีมันง่ายที่สุดอ่ะขยับไปให้แต่ลูกมาหา อะไรขึ้น ปุ๊บ ขึ้น ไอ้เนี่ยเมื่อไรจะลุก
เมื่อไรจะลุก
มันเหนื่อยอะไรเขาซ้อม
ด้วย
ดูที่ได้ท่าซ้อมตีมถูกจังหวะไหมไปลุก แก้ไปลูกกันแก้เอา
ไอ้กิ่งลูกเองอยู่นี่เอาไป มาเล่นลูก เล่นพูดก็จะแตก
โอ้เอาแอบขยับตั้งให้มันได้อะ อย่ามองแต่ลูกขยับไปให้มันตีง่ายที่สุดลูกมาหาก็ขยับเข้าไปตีง่ายที่สุด นั่นแหละขึ้นตีแรงเลย ไม่กล้าตีแรง ออกไปได้มีคนเก็บให้อยู่เลย
มันเตะลูกบอลทิ้งนู่นน่ะ
ตี
เก็บสาย
มันใกล้เน็ตแต่มันมือไปฟาดเน็ตเลย
เจ็บเลยเก็บ3 ชั่วโมงแล้วไม่ได้สักที
โอ้ยโฟกัสสวย สวยอย่างไร เทคตัวไม่สูงอ่ะ ไหนพูดจะไม่ต้องไปใกล้เน็ตน้องห่างๆเท่าที่เธอยืนอ่ะประมาณเมตรกว่าๆเมตรครึ่งตรงนั้นแหละลูกมันอยู่รัศมีแหละ เขาจะได้หาจังหวะตีง่าย ใกล้เน็ตมันเล่นยาก
ไปก่อนกันแน่
เปิดบอล เปิดบอล
ทั้งคู่เลย
ขยับหาที่ตั้งให้ได้ ทัน แต่ใกล้เน็ตปั๊บมันจะยากอ่ะยิ่งอยู่ไกลมันจะไปลูกไม่ทัน
เป็นอะไรทิ้งผมไม่อัดหน้าเองหรอกนะ
อ้าวขึ้นเลย กล้าตีแรงๆเลย
เบี้ยวอ่ะ
เอาอย่าทิ้งอย่าโหนลูกโหนอีกแล้วโหนอีกแล้ว โหนอีกแล้วโหนอีกแล้วเธอชอบก้าวไปไกลเพราะลูกมันอยู่เหนือหัวแหละเธอก็เอ็นตีไงดูท่าเธอลงรู้
คนแม่นนะ
สวยโฟกัสปึ้ง
อย่ากลัวนะไม่โดนเสื้อขาวมันลงไม่เชื่อหรอก
ดูขึ้นเลย นั่นแหละกล้าตีเลยตีระดับนั้นใส่เน็ตเลยอ่ะเธอเพราะ ดูถึงระดับเน็ตเลย
พี่เอิญโหด
ถอยจนไม่ทันนั่นแหละ
โอ้ยแล้ว
เอาขอลูกที่สวยเลยสิยืดดูเปิดบอล เอาไหมดูสิ โอ้เปิดนั่นแหละ มันคิดเน็ต มันคิดเน็ตเห็นไหมเกิดเข้ามาปั๊บมันจะ มีแรงส่งจากวิ่งมาแหละมันทำให้ติดเน็ต ยิงโหนอีกแล้ว
เจ๊ตอบหู
หันเร็ว
เย้ เอาลูกเข้ามา
บึ๊บ
แล้วลูก มึงอ่ะเด้อ
ต้องถอยมันโหนอีกแล้วมันโหนอีกแล้วเอ๊ะมันจะแก้ได้วะ
โอ้เอาใหม่เพื่อน เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่เพื่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ดูกิ่งแก้ว เอาโอ้เดี๋ยวพุทธขยับตัวตั้งไม่ได้ย่อตัวตีเลยลูกลอยมาปั๊บเข้าไปตีตำแหน่งที่ เราตั้งได้ดีที่สุดอ่ะ
นี่มองเลย
เปิดให้มันโด่งมากลางๆอ่ะเดี๋ยวเขาขยับเอง
โอ้ เอาตรงนี้ใช่ไหมแก้ไม่ได้
มันอยู่เหนือหัวไงเธอไม่ถอยหลังไปอีกนิดเลย
โอ้เอาตรงนี้ใช่ไหมโอ้ ใช่เหลืองเหลือง
เอาตีเลย กด
เฮ้ย
ฝ่ามือแรงเหมือนตบเลยอ่ะ ขึ้นเลยมาแล้ว
ถูกไหม โอ้นั่นแหละ
ขึ้น
ไม่อยากอยู่หน้าเน็ต แล้วลูกมันโค้งมันอันตรายไงอุ้ย
แต่พุทธเปิดไม่ได้เลยพุทธ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนาะ
ไม่เปิดให้กิ่งไปก็ได้เลยแหละ เปิดได้แต่โฟกัสอ่ะ เอาขึ้น นี่มันอยู่ใต้ลูกอยู่ใต้ลูกก้าวไปจนเกิน
เดี๋ยว
หันเดิน
ลงเอาใหม่
ลูกมันต่ำมัน เรารีบเร็วสวยโฟกัสขึ้น กดงั้นแหละดีแล้วดีแล้วกดงั้นแหละ ดูมันเปิดบอลให้เขา
ไม่รู้มันเลยแบบแก่ถึงแก่
ไม่
เจ็บ
อ้าวขึ้นปัง ตีตุ๊เน้นตรงตะข่ายเลยเหนือเน็ต
หันมารับ มาเขาเล่นตะข่ายอย่างเดียว
ลูกมันอยู่หน้า
ยิ่งลงยิ่งโดน
มันอยู่หลังมันอยู่หัวเธอ อันนี้ก็ถอยไปพิงมันเรียนตียากเลยออฟแอม นี่พิงชอบโหนด้วย นั่นแหละตีแบบนั้นแหละใส่เน็ตนั่นแหละ
เดี๋ยวไปจะเอาตรงนี้ เส้นศพ
มันน่ะตั้งให้โฟกัสนี่ดีเลยเขาไอ้กิ่งได้เลยเอ้า
แล้วดูไอ้ตั้งให้ดิ
ดูไอ้กิ่งสิ
ตึงอ่ะ โอเคเส้นศพ นี่หาลำเอียงไอ้เดิน
นั่นน่ะ
ดูมาทำไม่รู้มันเป็นอะไร
นะ เธอไปดูคลิปก่อนๆก็เหมือนกันแบบนี้แหละ
แปลกๆนะ แปลกๆนะพุทธนะ ไม่รู้สิ
เนี่ยสวยมันโหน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 
ฟังเสียงเลือดตูนที่อื่นนี่ทำไม เจ็บตูดเลยเมื่อกี้
เล็งให้มันเหนือตะข่ายมันจะ
แค่นี้ เราจะทำได้ทุกคน
โหนอีกแล้วโหนอีกแล้วเป็นแบบนี้ละโหนอ่ะ
ก็ดูเขา
ดูโฟกัสนะ ตั้งให้ดีเลยโฟกัสน่ะ
โอ้ยขอโทษ
ง่ายไหมดู <laughs>
เราก็เบี้ยวเหมือนกัน ขอโทษ
เดี๋ยวจะหาอะไรมามัดเชือกไว้แล้วนะ
ไม่เป็นไร
เข้าให้ทันเอิญ
ลูกบอลหาย
เอาเอ้ยเด็กจิกได้สักลูกก่อนค่อยรีบทีม เด็กยิงได้สักลูกยัง
ยัง
ยังไงได้สักลูกอ่ะ
จะตั้งให้เขา
ตั้งไว้เลย พอแบบตั้งให้พิงให้มาหน้าหน่อยทันเลยเอิญ
เอาใหม่รอบหนึ่งรอบ
อือ
อะไรวะ
เหี้ยอะไรวะเหี้ยอะไรวะ
เอาใหม่ได้ไหม
เอ้ยยายกิ่งลองมาโยนตีอย่างนี้ดูสิมันจะตั้งได้เหมือนตั้งให้โฟกัสไหม
หรือว่าเราไม่ชินยี่ฟ้าฝา
แต่ก่อนเธอก็ตั้งอย่างนั้นแหละ
บาดหมา
เมื่อก่อนนี่ก็ให้กิ่งดีอยู่เด้
เก็บด้วย นู่นน่ะ ชิงชิง รู้ไหมมันไม่ได้ มันโหด ก็ถือว่าได้ เขาไม่ได้เลย เดี๋ยวเรา
เราจะเลิกกิ่งเล่น
เราไม่ยอม
ทัน นั่นแหละ
เดี๋ยวเราจะเลิกติดเล่นแล้ว เราพูดจริง
โลกัสใส่เลย
เล่นขา เดี๋ยวให้เดินไปก่อน
นู่นน่ะเขาออกแบบตีงั้นมาเด็กทิ้งมันจะเข้ามาตีมันก็ต้องถอยอ่ะ
ถอยไม่เป็นหรอ จริงเด็ก
ทันไหมอ่ะ
ก็เขาไม่ค่อยถอย
ว่าซีเรียนะคะ
วันนี้พี่เสือไม่ชินนะคะ เฮ้ยเอาลูกเขามา
วิแป๊กนี่แป๊ก
นี่ออก แอบเข้าไปแบบ
นี่โหนโหนโหนเอา
เดี๋ยว
ฐานเยอะกระโดดนั่นแหละ
เนี่ยต้องให้
เอาสวยบึ๊บ ก็แบบนี้แหละลูกแบบนี้มันพอดี นะแล้วออฟแอมตั้งให้มันข้างหน้าตั้งไป อยู่มันตั้งให้เธอตั้งไปถอยหลังไอ้ทิ้งมันเข้ามาขึ้น
ลำเอียงอีกละ เอาใหม่เอาใหม่
สวยโฟกัสขยับมาตีนั่นแหละ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
มันเปิดบอลเธอเปิดบอลให้เขา ไอ้มันโด่งย้อยไปหาเขาเขาจะมีเวลาจะตั้ง
ไอ้โดนมือเนี่ย
เอาโดดตีได้นั่นแหละกระโดดตีเลย นั่นแหละก้าวอะไรอย่างนั้นแหละพี่ดูอย่าไปให้มันโหน
แต่ไม่เซลลงไปเอิญ
เออที่กลัวลูก
นั่น สามีเรายังจะมาหากันอีก
ใส่เลยโฟกัสใส่เลยปั้ง
โอ้ยเอ็เขาไม่ได้อะตรงเนี้ยถอยหลังไม่เป็น
ทำไมต่างคนต่างมาหากัน
เอาเล่นทีมไปเล่นทีม
เองขออีกลูกนึงแอม
เอาออก